ปี 2018 แท้ไม่รากจดนะครับ เป็น Full LED และเป็นสีขาวมุกด้วยหล่อขายดีนะครับ ใช้งานดีไม่จุกจิก สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ก็หลังจากที่เอาปี 16 เนาะปี 16 คือรถของออมสินมาทำตลาดสีเทานั่นแหละนะครับว่ามันยังเป็นออปชั่นตัวเก่าอยู่ หลายคนว่าสอหาสีขาวมุกสวยๆ ปี 18 ดิสหน้าหลังเบาะไฟฟ้าคู่มารีวิวหน่อย ก็ได้มาอีกหนึ่งคันนะครับ เพราะว่า ช่วงนั้นกำลัง ขายดีเลยนะรถออมสิน 799 ใช่ไหม มาเจอกับปี 18 กันบ้างกันแน่วันนี้ผมอยู่กับปี 18 เป็นสีขาวมุก หลายคนสอบถามเข้ามาอยู่ก็เลย หามาเติมให้หน่อยนะครับ เติมมาคัน 2 คัน ก็มารีวิว confirm สภาพให้กับ FC ของ Fortuner ได้รับชมรับฟังกันสำหรับ TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2018 แท้ไม่รากจดนะครับ เป็น Full LED และเป็นสีขาวมุกด้วย คันนี้อยู่ขายอยู่ที่ 999 นะครับ 999,000 บาทนะครับ ก็ ราคาเท่ากับคันเดิมที่ปล่อยไปเมื่อนานแล้วแหละ เพราะ กำลังหลงอยู่กับสีเทาอยู่นะสีเทาขาย 799 ขายดี <laughs> โอเค เอาสีขาวมาแจมบ้างเป็นทางเลือกเป็นอีกตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการเล่นหาสีขาวมุกนะมาดู confirm สภาพกันหน่อยสำหรับคันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเลยเพิ่งลงเทรลเลอร์มา ก็ ยังไม่ต้องล้างเอารีวิวให้ชมเลยสำหรับตัว 2.4 ตัวนี้ ยังไม่ได้มีการไปแต่งเพิ่มอะไรนะตัวนี้นะครับ ก็ สวยเดิม ตามสไตล์ที่ Fortuner ที่สอคัดมาก็ลูกค้าสบายใจ ซื้อแบบไม่ต้องวัดดวงนะน็อตไม่ขยับนะแล้วก็เมื่อที่บอกเมื่อสักครู่นี้ ก็ Apple 18 แล้วก็มาจดเอาพฤษภา 2561 นะตัวนี้เป็นบล็อกเครื่อง 2004 หรือว่า 2 GD FTV 2393 cc 150 ม้านะครับเป็นขับหลังขับ 2 ล้อนะ เกียร์ 6 สปีด ตัวนี้ก็เป็นบล็อกเอาง่ายคือเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการเล่น PPV แล้วก็หาแนวทางในการที่จะประหยัดในเรื่องของราคา ประหยัดในเรื่องของน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ 2.4 ก็จะตอบโจทย์นะครับ อยู่ประมาณ 10 12ถึง14 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วแต่คนขับนะครับ ถ้าเป็น 2008 มันก็จะ ประมาณ 10 ประมาณนี้ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะไม่ได้แรงมากนะ ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าต้องไปขับแรงขับเร็วอะไร ตัวนี้เอาไปนะครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็น Full LED นะโปรเจคเตอร์ตัดหมอก LED นะครับ ไฟ daytime มีครบ ตัวนี้ 999 นะครับ 999,000 บาท แล้วก็ยางเป็นชุดที่ 2 แล้ว เพราะว่าตัวนี้วิ่งอยู่ 140,000 โลนะครับ เป็นยางชุดที่ 2 เพราะชุดแรกติดรถมาต้องเป็นปี 18 นะครับ เป็น ไหนนะปียาง นี่ฮะ 2121 ก็คือยางชุดที่ 2 ใช้งานได้อีกยาวๆ ภายใน ก็พูดง่ายๆคือจะไม่ทรุดหนักเท่ากับตัวออมสินออมสินต้องเสริมฟองน้ำใหม่แต่ตัวนี้คือไม่น่าเกลียดคือมันเป็นฟองน้ำ ทรุดตัวเป็นตำหนิเฉพาะรุ่นตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะครับยิ่งมากยิ่งน้อยก็อายุผ่านมา 4-5 ปีเป็นอัตโนมัติของเขาเลยภายในเป็นโทนสีน้ำตาลดำ นะครับก็ตัวนี้ก็จะ เพิ่มเติมก็คือเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้า ปกติแล้วเนี่ยตัวปี 15 16 แล้วก็ 17 ที่ยังไม่ปลายปีก็ยังจะเป็นให้มาข้างเดียว นะครับก็ยังดีหน่อยนะปี 18 17 ปลายปีมา 18 19 ก็โอเคได้มาคู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นออปชันที่นะครับภาคภูมิใจอยากให้พูดถึงหน่อย <laughs> ก็ถามว่าตัว 2004 เองเนี่ย ไม่ได้มีออปชันซะเยอะทีเดียวแต่ว่าถ้า ใช้งานแบบคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานดีไม่จุกจิกเองเนี่ยตัวนี้ก็ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งถามว่า พวกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอย่างพวกระบบส่งกำลังนะครับเกียร์ 6 สปีดนะครับ Eco Mode Power Mode VSC Paddle Shift นะครับเกียร์มือนะครับ6 สปีดนะ ก็ มี Power Mode ให้ก็ระดับหนึ่งนะครับไม่อยู่ 147,349 กิโลเมตรนะ คือรถกลุ่มนี้ก็คือส่วนใหญ่เป็นรถหน่วยงาน ก็คือเช็คศูนย์ตลอด เช็คศูนย์ตลอดรถพร้อมใช้ตลอดนี่สตาร์ทเครื่องเงียบกริบ นะนี่คือ คุณสมบัติข้อดีของรถกลุ่มนี้คือรถหน่วยงานเขาจะเช็คระยะเป๊ะๆๆเลย และก็ขายเงินผ่อนนะถ้าขายเงินสดไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับผมต้องเน้นย้ำทุกคลิปเลยนะทุกคลิปเลยเพราะว่าลูกค้าจะได้เข้าใจชัดเจนเพราะว่ารถผมมีทั้งรถบุคคลธรรมดารถนิติบุคคลนะครับบางคันเป็นรถที่บอกเลิกสัญญามาก็มีนะครับสามารถบอกข้อมูลได้ตามตรงอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาตรงนั้นนะ แต่ว่าถ้าเป็น Fortuner นะครับถ้าผมมารีวิวเองแสดงว่าผมก็คัดมาเองถึงกล้ามารีวิวส่วนใหญ่คือรถที่ผมรีวิวคือรถที่ผมจัดซื้อเข้ามานะครับเสนอราคาจัดซื้อเข้ามาลูกค้าซื้อไปก็สบายใจเพราะว่า สออาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะแต่ว่าถ้าผ่านมือก็ระดับหนึ่งนะผมว่าไม่พลาดนะครับโอกาสพลาดน้อยนะ สำหรับคนที่อยากจะได้ 2.4V สีขาวมุกสวยๆสเปคที่ต้องการนะครับเป็นดิส4ล้อและดิสหน้าหลังแล้วนะ จัดให้แจ่มๆนะไม่ประมาณ130,000 140,000ก็ไม่เยอะนะกลางๆนะครับไม่ถือว่าน้อยทีเดียวแล้วก็ไม่ถือว่าเยอะทีเดียวอยู่ในระดับเลเวลกลางๆนะเป็นสีที่ยอดนิยมอยู่แล้วเป็นออปชันที่ยอดนิยมอยู่แล้วอยากจะได้ confirm โทรหาสอได้เลย นะ PPV รุ่นนี้ได้ไปใช้ไปไม่ผิดหวัง ประตูหลังไฟฟ้ามีให้อยู่แล้ว ก็ตำหนิมีนะตำหนิที่ต้องเก็บก็จะมีตำหนิสีนะครับเดี๋ยวส่งเก็บงานให้เพราะคันนี้ลงมายังไม่ได้ล้างเลยมั้งนี่ตากฝนน้ำฝนยังหยดย้อยอยู่นะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะครับล่าสุดเป็น ปี 22เนี่ยก็ยังเป็นตัวเหมือนกันนะ คือผมมองว่า เขาอาจจะฟังเสียงผู้บริโภคที่ใช้งานจริงอะนะเพราะว่าถ้าเกิดเอาเบาะเป็นแบบพับแถว3เนี่ยนะครับโอกาสที่ เอาแบบพับเรียบนะครับคือเบาะมันอาจจะเสียทรงได้นะ คือเนี่ยนะครับประมาณถ้ามันเป็นแบบพับเรียบใช่ไหมคือเวลาเราวางของหนักๆเนี่ยคือมันอาจจะทรุดเสียทรงได้แต่ถ้ามันพับเก็บแบบนี้นะครับ แทนพับเก็บแบบเนี้ย แบบพับขึ้นด้านข้างเนี่ยนะครับ คือเราใส่ไปเถอะนะครับใส่ไปเป็น หลายร้อยโลเงี้ยก็มันอยู่กับพื้นรถอยู่แล้วอันนี้ผมอ่านรีวิวเพื่อนๆในกลุ่ม Fortuner มานะ คือคนบ่นไม่ได้ใช้นะครับส่วนคนใช้ไม่ได้บ่นนะ <laughs> อันนี้คือแซวกันในขับนะครับซึ่งมันไม่มีผลต่อการใช้งานหรอกนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันล็อกไม่แน่นเองมันก็จะหลวมกึกกักกึกกัก คดีคือข้อดีที่เขาคุยกันในกลุ่มนะแล้วก็ไอ้ส่วนเบรกมือ ไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่มีผลต่อการใช้งานหรอกถ้าใช้งานจริงๆนะครับแมนมือก็ดีเหมือนกันในเราพยายามหาข้อดีมานำเสนอ เพราะว่าถ้าเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยถ้ารถแบตหมดนี่คุณหมดสิทธิ์เคลื่อนเลยนะล็อกเลยนะครับนะล็อกเลยนะนี่ พยายามหาวิธีการมาอวยใน Fortuner หน่อยเพราะว่า เปิดตัวมาล่าสุดโมเดลปี 22เนี่ยโอ้โหคอมเมนต์กันวุ่นวายเลยนะครับไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่มีเราภูมิใจเท่าที่เป็น Fortuner เพราะอย่างน้อยๆแหละนะครับออปชั่นเราไม่เยอะแต่เราก็ รอขายดีนะครับใช้งานดีไม่จุกจิกนะครับเราพยายามที่จะชูจุดขายของเราถึงแม้ว่ามันจะโดน complain ในเรื่องของหลายๆเรื่องอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นออปชั่นช่วงลงช่วงล่างก็ไม่เป็นไรเราเน้นใช้งาน <laughs> นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่ แล้วก็เป็นกระจกออโต้4บานนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่กระจกออโต้4บาน จริงๆตู้หยอกตู้เย็นนี่ก็มีให้นะแต่ว่าก็ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ก็เปิดแอร์ ก็พอแช่ได้อยู่อย่างไรก็ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน 999,000 บาทนะใครสนใจที่อยากจะได้ Fortuner สวยๆแบบนี้ ส่วนจะไปแต่งเพิ่มก็ค่อยว่ากันเพราะว่าอันนี้มา standard เดิมๆจากโรงงาน นะมาจากเจ้าของเดิมยังไงก็ เดิมอยู่อย่างนั้นสำหรับตัว 2.4V ดีเซลขับเคลื่อน2ล้อปี 2018 หรือปี 61 นะไมล์อยู่ 147,000 กิโล 999,000 บาทนะครับสภาพอย่างนี้นะครับลูกค้าสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ต้องวัดดวงแน่นอนสามารถจัดส่งให้ถึงที่บ้านรอรับรถที่บ้านนะครับทำสัญญาที่บ้านได้เลยนะครับหรือใครที่สะดวกมาที่อุบลก็แวะมาลองขับได้สถานการณ์ทุกอย่างตอนนี้ปกติแล้วนะครับไม่มีโรคระบาดอะไรมากวนใจเราแล้วนะสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้สบายนะอุบลทุกวันนี้ก็เดินทางได้สะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวรถโดยสารเครื่องบินรถไฟ มีครบทุกสายกัน <laughs> มีครบทุกการเดินทางนะครับฝากติดตามไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ Facebook ก็แล้วแต่หรือ YouTube ที่ผมกำลังรีวิวอยู่ก็แล้วแต่นะครับฝากติดตามทุกช่องทางนะครับซื้อรถมือสองไม่ต้องวัดดวงนะครับรถคุณภาพราคายุติธรรมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝาก Fortuner ไว้อีกหนึ่งคันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ